เรามาดู Soft Power พลังของไทยครับ
มีอะไรบ้างตอนนี้ที่โลกรู้จักนะจริงมันมีมากกว่านี้
เออ
ภูเก็ตสมุยนี่
โอ้ทะเลสวยงามไม่มีหาดทรายที่ไหนสวยงามเทียบเท่าประเทศไทย
แหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ไอ้นี่จริงไอ้นี่จริงต้มยำกุ้ง
โอ้โหต้มยำกุ้ง ไม่ใช่ต้มยำกุ้งไครเซสนะแต่เป็นอาหารไทยที่ขยายไปทั้งโลก
เออ
รสชาติยังไงแซ่บร้อนฉ่า
อ้าวต่อไป
และคล่องคอ
ต่อไปนวด
นวดไทย
นวดไทยนวด นวดแบบไทยนะ
นวดแบบไทยนะ
ไม่ใช่
นวดแผนโบราณของไทยที่นวดกันอยู่เนี่ย
มวยไทย
นี่
มวยไทยมวยไทย
มวยไทยคุณเชื่อไหม
อืม
ขนาดกางเกงมวยนักมวยเราเขียนแค่มวยไทยนะฝรั่งยังเสาะแสวงหาเป็นของที่ระลึกกันเลย
ต่อไปละครไทยภาพยนตร์ไทยนี้
อืม
ในแถบแบบเพื่อนเพื่อนบ้าน
ใช่
ตอนนี้เริ่มนิยมแล้วอันต่อไปไอ้นี้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไอ้นี่เพิ่งมาบรรจุใหม่เมื่อก่อนยังไม่ได้ยินเท่าไหร่ตอนนี้ได้ยินแล้วไอ้นี่คือห้าสิบประเทศที่สุดยอดของ
ไหนล่ะ
Soft Power พี่โอลองหาประเทศไทยที่หาประเทศไทยอยู่ไหน
อ่า เอานี่ฝรั่งเศส
นี่ของไทยอยู่นี่ครับอันดับที่สามสิบห้าจากห้าสิบ ranking
อ่าก็ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเห็น ranking อย่างนี้แล้ว Soft Power ทำไมถึงสร้างประเทศครับ พลัง ของวัฒนธรรมพลังของการสื่อความพลังของแนวคิด จะทำให้สินค้าหรือทำให้รายได้ของประเทศนั้น ถีบตัวสูงขึ้น เทียบเท่ากับการตลาดปกติที่เหนือกว่าอยู่แล้ว
ครับ
เพราะ Soft Power
อืม
คืออิทธิพล ที่เกิดขึ้นมา จากแรงบันดาลใจบางอย่าง
ครับต้องถามว่าและความหมายของ Soft Power นี้คืออย่างไรเขาบอกว่าต้องส่วนใหญ่แล้วก็อ้างอิงเนี่ยโจเซฟนาย
ครับ อือฮึ
จากฮาร์วาร์ดคืออิทธิพลที่ไม่ได้มาจากการบังคับ
อ่าใช่เห็นไหมอ่า
อันนี้เข้าใจง่ายนะ หรือใช้ความรุนแรง
ครับ
ถ้าไอ้ถ้าเป็นสองอย่างนี้ตรงกันข้ามกับประเทศไหนเนี่ย
อืม
แต่เป็นการเป็นการนำจุดเด่นที่แต่ละประเทศเนี่ยนะต่างมีมาโน้มน้าวชักจูงและดึงดูดความสนใจ จุดเด่นโน้มน้าว จูงใจนะฮะดึงดูดความสนใจ
วัฒนธรรมไทยการไหว้ นี่คือ Soft Power
เออเป็นเป็นเป็นมันสร้างมูลค่าไง
อ่าเห็นไหม
มาเมืองไทยแล้วรอยยิ้ม
อ่ารอยยิ้ม
การไหว้ ต้อนรับอย่างดี
รำ อันนี้ก็เป็น Soft Power
ครับ
ดูพลังของ Soft Power ได้ที่ไหนเกาหลี
เออ
วัฒนธรรมการ์ตูนของญี่ปุ่น
ครับ
หรือ
เกม
แม้แต่ Soft Power ว่าด้วยเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่
เออ
นี่ก็คือ Soft Power Soft Power ส่งผลยังไงครับ
ยังมี ยังมีความหมายอีกนี้นอกจาก
อืม
คุณนายแล้วเนี่ยอาจารย์ชำนาญจันเลืองเนี่ยได้เขียนถึงความหมายเหมือนกันนะฮะเพื่อขยายเพิ่มเติม
ครับ ครับ
Soft Power มีอิทธิพลกับชีวิตประจำวันของผู้คนทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืมอือืม
ยัง สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงบางครั้งทำให้สังคมเกิดการพัฒนา
อืม
บางครั้งทำให้สังคมเกิดความวุ่นวาย
ครับ
Soft Power ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะ
อ่าอ่า
ทำให้สังคมเกิดการพัฒนาบางครั้งทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายชีวิตของผู้คนล้วนมีความสัมพันธ์อยู่กับ Soft Power นะหนึ่งความอะไร
นี่ อ่า
Soft Power คืออำนาจในการชักจูงหรือโน้มน้าวเหมือนไหมเหมือนเหมือนศาสตราจารย์นายนะ
อืม อืม
ให้ปฏิบัติตามที่ตนประสงค์
ครับ
โดยการสร้างเสน่ห์
อ่า
ภาพลักษณ์ความชื่นชมและความสมัครใจ
อ่า ครับ
ของไทยมีไหม
มี
นี่พร้อมที่จะร่วมมือกันต่อไปอำนาจในลักษณะนี้ลักษณะนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
จะได้รับการยอมรับมากกว่าการออกคำสั่ง
ถูกต้องพลังของ Soft Power ในการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
จึงสำคัญอย่างมากครับพลังของน้องลิซ่า ที่นำพาวัฒนธรรมไทยออกไปสู่โลกนั่นน่ะ
อืม
มันมากกว่าที่รัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณไปโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นหลายร้อยหลายพันเท่าทวีพี่วี
ใช่ไหมครับ
อ่า
อ้าว
เรามาดู Soft Power พลังของไทยครับ
มีอะไรบ้างตอนนี้ที่โลกรู้จักนะจริงไม่มีมากกว่านี้
เออ
ภูเก็ตสมุยนี่
โอ้ทะเลสวยงามไม่มีหาดทรายที่ไหนสวยงามเทียบเท่าประเทศไทย
แหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ไอ้นี่จริงไอ้นี่จริงหาดทรายของเมืองไทยเนี่ยผมว่าดีกับหลายที่ที่แบบทั่วโลกก็นิยมนะต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
อ่า ต่อมา โอ้โหต้มยำกุ้ง ไม่ใช่ต้มยำกุ้งไครเซสนะแต่เป็นอาหารไทยที่ขยายไปทั้งโลก
เออ
รสชาติยังไงแซ่บร้อนฉ่า
อ้าวต่อไป
และคล่องคอ
ต่อไปนวด
นวดไทย
นวดไทยนวด นวดแบบไทยนะ
นวด นวดแบบไทยนะ
ไม่ใช่
นวดแผนโบราณของไทยที่นวดกันอยู่เนี่ย
อืม
ทั้งโลกมาเมืองไทยใครก็อยากให้นวด
เออใช่
มันไม่ใช่กายภาพบำบัดครับแต่มันคือการนวดเส้นจับเส้นและผ่อนคลาย
อืม
นี่คือ Soft Power ที่เป็นพลังของประเทศเราไปที่ไหนเราไปเจอร้านนวดแทบทุกประเทศทั้งโลก
มวยไทย
นี่
มวยไทยมวยไทย
มวยไทยคุณเชื่อไหม
อืม
ขนาดกางเกงมวยนักมวยเราเขียนแค่มวยไทยนะฝ <laughs> รั่งยังเสาะแสวงหาเป็นของที่ระลึกกันเลย
อ้าวต่อไปละครไทยภาพยนตร์ไทยนี้
อืม
ในแถบแบบเพื่อนเพื่อนบ้าน
ใช่
ตอนนี้เริ่มนิยมละก็เหมือนกับพวกเราแบบนิยมละครหนังเกาหลีอะ
อ่า ครับ
เออตอนนี้เราเนี่ยไม่ถึงขั้นไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปต่างประเทศมากนักแต่ว่ามีหลายเรื่องหลายๆที่แบบเริ่มมีละแต่แถวแถบเพื่อนบ้านเนี่ยละครไทยภาพยนตร์ไทยเนี่ยได้ความนิยมอยู่อันต่อไปไอ้นี้ข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ อ่า คือ ข้าวเหนียวมะม่วง
ไอ้นี่เพิ่งมาบรรจุใหม่เมื่อก่อนยังไม่ได้ยินเท่าไหร่ตอนนี้ได้ยินแล้ว
ว่าข้าวเหนียวมะม่วง
เริ่มขายดีแล้ว
น้องอะไรนะ
น้องลิลลี่เหรอ น้องลิลลี่ น้องมิลลี่น้องมิลลี่น้องมิลลี่อืม
ครั้งเดียว ลิลลิ มิลลิครั้งเดียวทานข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีที่ต้องบอกว่าแทบทุกคนที่เป็นศิลปินอยากไปขึ้นเวทีนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าน้องลิซ่ากับน้องมิลลี่เนี่ยถือว่าปลุกพลังของความหมายที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงความ
มันเกิดพลังมั้งวะ
Soft Power และพลังของ Soft Power นี่คือห้าประเทศสุดยอด Soft Power ที่จัดอันดับอยู่ณสิ้นปีเนี่ยฮะปีนี้ครับหกห้า ห้าอันดับแรกเลย
อ่า อ่า
สหรัฐ
Made in ยู เอส เอ
โอ้โหนี่ปรับ
นี่คือ Soft Power ครับ
ปรับเพิ่มมาเลยนะ
นะเท่าไหร่นะพี่
แซงแซงแซงเป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้
โอ้โห
คะแนนเจ็ดสิบ
อังกฤษ
สหราชอาณาจักรก็ขึ้นมาปรับขึ้นมา
อ่า
เมื่อก่อนเยอรมนีจะอันดับดีกว่านี้นี่อันดับลดลงนะครับหกสิบสี่จีนนี่ขึ้นเยอะมากนะ
ครับ อืม
หกสิบสี่เหมือนกันญี่ปุ่นหกสิบสาม
อืม
อ่ะและประเทศไทยอ่ะ
นี่จีนแซงแซงญี่ปุ่นเหรอ
และประเทศไทยอยู่ตรงไหนอันนี้คือห้าสิบประเทศที่สุดยอดของ
ไหนล่ะ
Soft Power พี่โอลองหาประเทศไทยที่หาประเทศไทยอยู่ไหน
อ่า เอานี่ฝรั่งเศส
นี่ของไทยอยู่นี่ครับอันดับที่สามสิบห้าจากห้าสิบ ranking
อ่าก็ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเห็น ranking อย่างนี้แล้ว
มีคนถึงขั้นเสนอความคิดอ่ะก็เปลี่ยนกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวง Soft Power ไปเลยไหม สุดโต่งแบบนี้เลยอ่ะ
พี่วี นี่แหละคือวิธีคิด
วิธีคิด
พี่วีดูอเมริกาใต้
เขาเขามี
มันมีเทศกาลเป็นเทศกาลเลยนะอยู่ดูเยอรมัน
ครับ
เทศกาลเบียร์คุณเข้าใจไหม
เออ
beer festival
อ่า
พอตัวอเมริกาใต้บราซิลก็มี
บราซิลบราซิลก็มีเออ ครับ
ถามว่าของไทยอะไรดีล่ะ
ครับ
ใช้สิ่งดีทางวัฒนธรรมเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศได้
คือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระทรวงหรอกฮะ
ใช่
กระทรวงเดิมเพราะหลักสำคัญคือทุนทางวัฒนธรรมแต่กระทรวงเดิมแล้วกระทรวงต่างๆเนี่ยวางเป็นยุทธศาสตร์ว่าอะไรบ้างที่จะสนับสนุนเรื่อง Soft Power และหัวใจสำคัญที่ดีนะฮะ องค์กรหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอย่าคิดเองและอย่าเป็นแบบ พ่อ
ครับ
พ่อทั้งหมด ให้ความสะดวกและปล่อยให้เอกชนเขาคิดลดกฎระเบียบต่างๆส่งเสริมให้ออกไปต่างประเทศทำได้แค่นี้แหละครับดีกว่าที่จะเปลี่ยนกระทรวงปรับโครงสร้างและสุดท้ายไม่ได้เปลี่ยนความคิดสุดท้ายแล้ว Soft Power ก็ไม่ได้สร้างประเทศครับ